สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WASAN พาเพลินนะครับ วันนี้ผมก็มีเกมเด็ดๆมาได้ชมกันอีกแล้วนะครับ เกมคู่แรกของวันนี้เป็นท่านเซียนนิดหมากง่วมสีส้มเจอกับท่านเซียนเฟอร์รี่หมากหงายนะครับ มาชมกันเลยดีกว่า ต่อสองเลยไหมครับ อย่าสิบแปด ต่อสองไปโดนอีกทีไม่เอาหรือเปล่า คำว่าเซียนนี้ผมเติมให้ทุกคนนะครับ ก็เพื่อเป็นการให้เกียรติกันนะครับ โอ้โห เดี๋ยวอ๋อให้กินไปหนึ่งตัวครับ แล้วก็ต่อกินสองชิงความได้เปรียบ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ เกมแรก เดินรอเวลาครับ อ้าวกดยอมไปแล้วนะครับ เพราะว่าเดินไปก็ไม่มีทาง สามารถเอาชนะได้นะครับเมื่อกี้ ก็เป็นท่านเซียนเฟอร์รี่นะครับ เป็นฝ่ายชนะไป มาชมเกมที่สองกันต่อ แพ้ไม่เป็นไรครับ เริ่มใหม่ตั้งใหม่ได้แปดนะครับ เกมกีฬาก็เป็นแบบนี้แหละครับ แพ้แล้วก็ไปหาวิธีที่จะเอาชนะเข้ามานะครับ หาทางแก้มาเข้า ท่านเซียนเฟอร์รี่นี่เป็นคนที่แบบคิดรอบคอบมากครับ ไม่รีบกดเดินนะครับ ต้องเอาแบบ ชัวร์ๆนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยกดเดินไวมากนะครับ เป็นคนที่ใจร้อน ถ้าขึ้นมาหมายเลขเจ็ดมีโอกาสโดนต่อสองนะครับ เขากินเลยไหม เข้าสามสอง ปล่อยให้กินครับ แล้ว มาฆ่าฮอตได้ ตอนนี้หมากเหลือสี่ต่อห้า แต่ก็ต้องน่าจะสังเวยอีกสักตัวครับ ถึงจะเข้าฮอตได้สำหรับท่านเซียนนิด โอ้โห ไม่ทันได้เข้าฮอตครับ จังหวะนี้โดนสามซะงั้นครับ แม่ นี่ครับ บางทีอะไรที่มันง่ายเกินไปนะครับ อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ อาจจะมีกลซ่อนอยู่ มาชมคู่ต่อไปกันเลย นี่เจอกับ เอ้ย ท่านเซียนแจ๋วนะครับ หมาก สีดำ เจอกับท่านเซียนสุระ หมากง่วมสีส้มนะครับ จะแลกไหมครับ เลือกที่จะหลบ ต้องเข้ายี่สิบครับ ไม่งั้นโดนฟรีนะครับ ไม่น่าจะเอาอยู่ครับ สำหรับท่านเซียนสุระ เดินชะลอได้ก้าวเดียว ไล่ไปเรื่อยๆครับ ไม่เอาไม่อยู่แน่นอนครับ จังหวะนี้ ไล่ไปถึงฮอต แต่ก็สปิริตสูงครับ สู้จนวินาทีสุดท้าย ส่วนมากเซียนระดับ สองพัน ขึ้นนะครับ ก็อาจจะเล่นประมาณนี้กันนะครับ เล่นจนวินาทีสุดท้ายหรือไม่ก็รู้ว่าแพ้ก็กดยอมนะครับ เนี่ยคือ นักเล่นหมากฮอสมืออาชีพนะครับ ก็เกมแรกก็เป็นท่านเซียนแจ๋ว เอ้ย เอ้ย ถูกแล้วครับ ท่านเซียนแจ๋วเป็นฝ่ายชนะไป มาชมเกมที่สองครับ แพ้ชนะช่างมันครับ เริ่มต้นใหม่ได้นะครับ มันไม่ใช่ เกมชีวิตจริงนะครับ แย่ไปสิบสี่ไหมครับ แล้วก็แย่มาหกขึ้นมาสิบสอง ต่อกินสองได้ แต่ก็น่าจะเป็นหมากที่เสมอครับ หมากนี้ เพราะว่าผม เจอมาหลายคนแล้ว ส่วนมากจะจบที่เสมอ หืม เข้ากินแบบนี้ โอ้โห พลาดครับ ตอนนี้เป็นท่านเซียนสุระนะครับ ได้เปรียบนะครับ ไม่น่าพลาดเลยครับเมื่อกี้ กดยอมไปแล้วนะครับ ก็ เสมอกันนะครับ ก็ชนะกันคนละเกมนะครับ คู่เมื่อกี้ มาชมคู่ต่อไปกันเลยนะครับ เป็นท่านเซียนพจน์นะครับ หมากง่วมสีส้มเจอกับท่านเซียนโชค หมากหงายนะครับ ก็ท่านเซียนโชคนี่ก็ไม่ชมหลายเกมแล้วครับ เด็ดนะครับคนนี้ ที่เด็ด เยอะนะครับ ขึ้นมาสิบเอ็ดโดนสามนะครับ อย่าประมาท ทางเดินไม่เยอะครับ ต่อสองเลยไหมครับ อย่าสิบหก อือหือ อย่าสองครับจังหวะนี้ หมากสูสีกันอยู่ครับ สามตัวเท่ากัน แต่ ทันเซียนโชคได้เปรียบครับที่ อยู่ใกล้ตำแหน่งฮอตมากกว่านะครับ ถึงสองตัว ยากครับที่จะเดินจาก ล่างสุดขึ้นขึ้นมาตำแหน่งฮอตได้นะครับ แต่ก็ขยับโยกไปเรื่อยๆครับ อาจจะมีพลาดกันได้ หาช่องโหว่ให้ได้ครับ โอ้โห จบแน่นอนนะครับ แบบนี้ถ้าได้เข้าฮอตแล้ว แล้วก็เวลาของท่านเซียนพจน์จะหมดแล้วไม่น่าจะเดินทัน ก็น่าจะยอมแล้วครับ ก็เป็นท่านเซียนโชคนะครับ ที่เอาชนะไปได้ในเกมแรก เรามาชมเกมที่สองคู่นี้ แล้วก็เป็นเกมสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ เกมนี้ท่านเซียนพจน์หมากหงายส่วนท่านเซียนโชค หมากง่วมสีส้มนะครับ จะแลกเลยจะตันดีครับอ๋อเลือกที่จะตันไว้ก่อน โอ้จังหวะนี้ต่อสอง ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเกมนี้ หาทางเอาตัวรอดจนได้ครับท่านเซียนพจน์ มีโอกาสเสมอได้นะครับ น่าจะมาจับยี่สิบสี่นะครับเมื่อกี้ หมากตัวนี้ไม่น่าจะรอดครับน่าจะโดนจับกิน กดยอมอ๋อหมดเวลาไปแล้วนะครับก็เป็นท่านเซียนโชคนะครับเอาชนะไปสองเกมรวดนะครับถือว่าสุดยอดมากสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ